สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนแม่ปางและน้องณลินนะคะ เรามาถึง Bar Harbor แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ นี่ค่ะ Bar Harbor Ocean ทะเลนะคะเพื่อนๆค่ะ เราออกจากบ้านพักตากอากาศเราก็มาเช่าโรงแรมอยู่แถวนี้ค่ะ
Why are you standing around?
เดี๋ยวจะพาณลินลงเรือไปดู whale นะคะ Go daddy go to boat what
I'm going to see some whales.
Yeah Daddy able
Yeah.
Yeah ณลินพร้อม Nice.
I want to see the birds.
Careful, don't get wet, honey. You don't want get soup.
I just don't want to get.
Go ahead.
Oh? Okay.
<laughs> You don't let you catch that, dear love.
No, I scared some birds.
Yeah, I do. นกเขาไม่ใช่นกเรา นาดิน enjoy กับนกพิราบ
Trying to get him to land on you like you're a statue or something?
อ๋อ
I'm not making a video of you. Moving in Africa park.
Why are they coming back?
Because Jordan Pond. And we went yesterday, went all the way here. Went to Island Cove over here. Bubble Rock is right here.
เดี๋ยวเราจะลงเรือนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ลงเรือดูแววสองชั่วโมง ไปสอง ชั่วโมงมาสองชั่วโมง
You have her, you have
สี่ชั่วโมง Yeah
glasses? You have her glasses? You wanna put the glasses on?
yeah dear. อืม เรามาพักโรงแรมแถวนี้นะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ เรามาแต่เช้ามากค่ะ เพราะว่าเราบ่อยากให้คนมาเยอะๆบ่มีที่จอดรถค่ะ เราก็เลยมาแต่เช้าค่ะ ลงเรือแปดโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะได้เวลาลงเรือแล้วค่ะ
Why would a cannon be this big?
Cannon. How about the gazebo? You want the gazebo?
Huh?
บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ มาที่นี่ที่ไรต้องขาดไม่ได้ตรงจุดนี้ค่ะ ตรงจุดดอกไม้สวยๆเนี่ยค่ะ นี่ จุดที่แม่บ้านชอบมากค่ะ สวย เห็นมาคนเยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เดินเที่ยวชม เมือง Bar Harbor แล้วก็เดินช้อปปิ้งหาซื้อของฝากของต้อนเนาะค่ะ เสื้อยืด เสื้อสเวตเชิ้ตกันค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ มานี่ก็ต้องเดินช็อปค่ะ เป็นคล้ายๆร้านช็อป ของฝากตามจุดต่างๆนะคะ โอ้ย ที่เมืองอ่า Bar Harbor ค่ะเพื่อนๆค่ะ สเวตเชิ้ตมีแต่ตัวงามๆ แม่บ้านเห็นอ่า เสื้อ Bar Harbor บรรยากาศในร้านค้าก็จะประมาณนี้ค่ะ มาที่ไรก็ต้อง เดินหาช้อปปิ้งเสื้อสเวตเชิ้ต Bar Harbor กันค่ะ ติดไม้ติดมือกลับบ้านเนาะ ออกมาหาซื้อไอศกรีมกินกันค่ะ อากาศร้อน พานารินมานั่งพักกินไอศกรีมแป๊บหนึ่ง ไอศกรีม นารินสั่งบลูเบอร์รี่ไอศกรีมแม่ปางสั่ง coffee ไอศกรีม ส่วนพ่อบ้านช็อกโกแลตไอศกรีมค่ะ ขาดไม่ได้เมนเนี่ยค่ะ Bar Harbor นะคะ เขามีของน่าสนใจมากค่ะ นี่ของแม่ปางแม่บ้านกิน coffee ไอศกรีม นาริน น้ำเชอร์รี่
None of us have eaten yet, so we may look for a place to eat. If you're still hungry, you can get something else.
พากันนั่งพักผ่อนกินไอศกรีมเรียบร้อยกับพากันเดินช้อปปิ้งต่อค่ะ พาน้องนารินเดิน น้องนารินอยากได้กบ คิดตัวกบค่ะ เป็นเครื่องหลอมประมาณนี้ค่ะ ส่วนแม่บ้านจะหาดูสเวตเชิร์ตค่ะ หาดูสเวตเชิร์ตนารินอยากได้กบตัวนี้ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวไปเรียกพนักงานเขามาเปิดหยิบให้เนาะนารินได้ไปแล้วดูกบแต่ละตัวน่ารักน่ารัก เป็นรูปปั้นนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ได้ของเลยก็เดินต่อค่ะ
Waterfall fun climbing.